ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ด ต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่สี่พยหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก สามหกเจ็ด ห้าแปดเก้า ครับเลขล่างก็ออกเจ็ดห้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่โคราชงวดว่าปู่ศูนย์เจ็ดพี่น้อง งวดที่ผ่านมาก็หลุดเด้อพี่น้องเนาะ บรรยากาศก็ยังดีท่านเนาะพี่น้องเอ้ยลม ครับพ่อแต้มก็ใช้เบิ้งพี่น้อง ครับวันจันทร์ที่สี่พยสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดบนล่างวิ่งลูดศูนย์กับสองเน้นที่ศูนย์ ศูนย์กับบ่มาสองกับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ครับหลุดเบิดเลย ครับบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเข้ามีหลุดนะครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีก นะครับปู่ให้มาตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ ครับ วันพุธที่หก ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด ครับบนล่างวิ่งรูดเนาะ หกกับหนึ่งนะครับ หกกับหนึ่งเน้นที่หกนะครับ หกแปด เจ็ดแปด ห้าแปด หกเก้า เจ็ดเก้า ห้าเก้า หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ห้าหนึ่งครับ เก้าชุดเก้าหางคือเก้าพี่น้อง ครับ ปูเน้นที่หกเนาะพี่น้องเนาะ เน้นที่หกก็สิมีหกแปด หกเก้า หกหนึ่ง ครับก็จะประมาณสามหางนี่นะพี่น้อง เอามักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับโดยเฉพาะตัวที่บ่เน้นนะพี่น้องเด้อตัวปูเพิ่นบ่เน้นให้ เฮามักเฮาก็พิจารณามึงเอาเนาะพี่น้องเนาะ ล่มก็ล่มล่มพี่น้องล่มเอาหนาวมาส่งแล้วพี่น้องเอ้ยทั้งบ้านพ่อแต้ม นะครับฝนก็สิตกเพราะฝนนะครับ อ่ะชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธที่หกพยสองห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด ครับบนล่างวิ่งรูดหกกับหนึ่งเน้นที่หนึ่งโอเน้นที่หกพี่น้อง หกแปดเจ็ดแปดห้าแปด หกเก้าเจ็ดเก้าห้าเก้า หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอามักชอบไปได้กับพิจารณามึงเด้อพี่น้องเด้อตัวที่ปูเพิ่นบ่เน้นให้ นะครับ เอาที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับประจำก็สิเบิ่งนะพี่น้องเด้อปูเพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับลาวพัฒนาหกพยหกเจ็ด ครับหกกับหนึ่งเน้นที่หก หกแปดเจ็ดแปดห้าแปดหกเก้าเจ็ดเก้าห้าเก้า หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเนาะครับเนาะครับปูศูนย์เจ็ดนะครับพี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้เข้าขอให้แตกปังๆเด้องวดนี้ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน หากชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอ เอฟ ซี ทุกคน ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับขอให้โชคๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับเนาะ ครับเอาพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม